สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนไอ้เจ้าลำโพง ธรรมดาตัวนี้นะฮะไอ้ตัวเครื่องขยายเสียงตัวนี้นะฮะ ให้มันสามารถรับ สัญญาณ Bluetooth ได้นะฮะ อืม สภาพนะฮะ ดูสภาพ อันนี้ผมซื้อมาเป็นสิบปีนะฮะ โดยไอ้ตัว สัญญาณตัวที่มันรับสัญญาณ Bluetooth จะเป็นตัวนี้นะฮะ ก็ซื้อมาได้เป็น น่าจะสองปีแล้ว คราวนี้แบตมันไม่ค่อยเก็บ มันไม่ค่อยเก็บแบตเท่าไหร่นะฮะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอามาใส่ ใช้กับไอ้ตัวนี้นะฮะ เลย วิธีการทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะผมจะต้องหาวิธีแกะไอ้ตัวนี้ก่อน มันแกะยังไงไม่รู้นะ เมื่อคืนผมนั่งแกะแล้วรู้สึก ว่ามัน ตรงนี้มันไม่มีอะไรเลยนะ ผมนึกตอนแรกผมนึกว่ามันจะมีสกรู หรือมี แกะออกมามันไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวผมหาวิธีแกะก่อน อ่า นี่ผมแกะเรียบร้อยนะฮะ ข้างในมันก็จะเป็น วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ก็คือจะมีแบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่ทั้ง สามจุดเจ็ด โวลต์นะฮะ ตัวนี้ลักษณะจะบวมไปละ ก็คือแบตมันเสื่อมแล้วฮะ มันไม่เก็บแบตละ แล้วก็ตัวนี้เป็นสวิตช์ เปิดปิดนะฮะ อันนี้ก็เป็นช่อง อินพุตเข้ามานะฮะ ตัวนี้เป็น ตัว ชาร์จแบตนะฮะ อ่า ไอตัวอุปกรณ์ทุกอย่างมันจะดูเล็กหมดเลยนะฮะ แม้กระทั่งตัวน็อตเนี่ยจะดูเล็กมาก อันนี้ผมต้องใช้ไขควง ไขควงแฉกที่ปลายเล็กๆเลยนะฮะ ในการขัน สำหรับสิ่งที่ผมจะทำนะก็คือว่าผมจะเอาตัวไอ้ตัวแบตเตอรี่นี้ออกมานะฮะ แล้วก็ ต่อสายสำหรับไฟเลี้ยงเข้าวงจรนี้เอาไปต่อเข้ากับตัวอะแดปเตอร์ที่จะจ่ายไฟเลี้ยงตัวนี้นะฮะ เพราะว่าถ้าผมเอาไปใส่กับ เครื่องขยายเสียงตัวนี้ละ ก็คือไม่จำเป็นจะต้องใช้แบตเตอรี่แล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อตัวสวิตช์ dip switch ตัวนี้ก็อาจ จะใช้ปุ่มเดิมอยู่ แต่ก็คือเหมือนกับ ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องต่อให้มันยื่นออกมาจากตัว ขยายตัวนี้นะฮะ อืม อันนี้ก็เดี๋ยวเราเอาไอตัวนี้มันจะเป็นวงจร ของเอ regulator ของ ไฟที่จะเลี้ยง ตัว Bluetooth นะก็คือต่อมาไว้ข้างหลัง แล้วก็ตัวเนี้ย ที่มันเป็น Input เข้าไปหาไอตัว Amplifier นะ แล้วก็ เอามาบัดกรีเข้า ตรงเนี้ย ตรงช่อง Input เลยก็คือไม่ต้องไม่ต้องต่อ Input Input มันก็จะต่อเข้ามาที่ ต่อเข้ามาที่ชุดของตัว วี ยู ตัว control เสียงตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ก่อนที่จะเข้าตัว Amplifier นะฮะ Amplifier ตัวนี้มันมีทรานซิสเตอร์อยู่สามตัว ไม่ใช่ทรานซิสเตอร์ดิ มันเป็น ไอ ซี นะ ไอ ซี สามตัว ไอ ซี ห้าขา ก็ขับได้น่าจะประมาณ ไม่เกิน สิบ วัตต์ แปด วัตต์ หรือ สิบ วัตต์นี่แหละ ประมาณนี้ นี่นะฮะ ก็ install มันเข้าไปเลย ส่วนไฟตรงนี้ก็เอาเข้าไปเลี้ยง เอาเข้าไปต่อกับ transformer ข้างใน แล้วก็ กลับมาที่ภาค เอ่อ rectify และก็ regulator ตรงนี้นะ เพื่อจ่ายให้กับ amplify ก็แยกกัน ตรงนี้จ่ายให้ Bluetooth ตรงนี้จ่ายให้ Amplify นะ ส่วน ไอตัว ลำโพงตัวนี้ก็แกะสติ๊กเกอร์ออก แล้วก็เอามาขัดใหม่ ขัดใหม่แล้วก็ลง ลงแลกเกอร์ใหม่นะ จะดู สวยขึ้น ตอนแรกว่าจะทำกล่องใหม่ แต่หน้าท่าทางจะเสียเวลานานมาก ก็เลยเอาแค่นี้ก่อน ออกมาขัดก่อน มันยังพอใช้ได้อยู่ โอเค ประมาณนี้ ก็ไม่ตัดเอา ก็ไม่ตัดเอา แบตมันอ่อน ปัจจุบันนี้ไอ้ชุด ไอ้เครื่องเสียงประเภทนี้ราคามันถูก ก็ มันไม่มีใครมา modify ขนาดนี้หรอก เป็นเครื่องเสียงที่แบบว่ามันมีขายแบบว่ามี Bluetooth ให้ด้วย แต่อันนี้มันของเรามันมีอยู่ก็เลยลอง ลองเอา Bluetooth ที่มันแบตมันเสื่อมเนี้ย ลองเอามา ลองเอามาใช้งานดูกับตัวนี้นะ ก็ไม่ได้ดัดแปลงอะไรมากมาย กับ ตัวเดิมยังคงคงเดิมอยู่ สำหรับใครที่ชอบหรือว่ายังอยากใช้ไอ้ตัว เอ่อ เครื่องเสียงชุดเก่าๆพวกนี้ก็อยากได้เสียงแรงขึ้นเราอาจจะเปลี่ยนชุด Amplify ให้มันมีขนาดวัตต์ที่ แรงขึ้น มันก็จะดังขึ้น เปลี่ยนชุดลำโพงใหม่อะไรเงี้ย มันก็จะแรงขึ้นเหมือนเหมือนกัน อันนี้เราไม่ เอาไว้ฟังแบบไม่ต้อง ดังขนาดว่าลำโพง Marshall หรือ Fender อะไรเงี้ย เราฟังแบบสบายๆ ไม่ต้องแรงขนาดนั้นก็ได้ เห็นไปเจอคลิปฝรั่งบางคนเขาก็ เขาก็ใช้ชุด ชุดของภาคจ่ายไฟใหม่ ชุดของภาค Amplify ใหม่อะไรพวกนี้มันก็ เสียงมันจะดีมาก แล้วก็ประกอบเหมือนเดิม อันนี้ speaker ตัวนี้ไปขับซับวูเฟอร์ข้างใน jumper ตัวนี้ เป็นสาย input ของ ของภาค ขยายเสียง ส่วนอันนี้เป็นภาคจ่ายไฟ ภาคจ่ายไฟจะเป็นตัวนี้ ที่ผ่าน transformer ออกมาเพื่อที่จะมาแปลงเป็นไฟตรง ไอตัวนี้เป็น speaker speaker สองตัวนี้ นอก ออกมาจาก output ของชุด Amplify เราจะใส่ยากแล้ว เออ นี่ก็ เป็น Input ขาเข้าที่เราเอามาจาก Bluetooth แค่นี้ ร้อย แล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม เหมือนจะใส่อะไรไม่ครบ จริงๆด้วย
ลืมใส่อะไรเลย
ใส่ใส่น็อตตัวนี้ไม่ครบ คิมกด stop